จะได้สดใสไม่ต้องรีบหาแว่น เริ่มมองไม่ชัดต้องพึ่งแว่น รู้ไหมว่ามีผัก 5 ชนิดที่ช่วยบำรุงสายตาวัย 40 บวกต้องลอง Healthy Talk by Lee จะเล่าให้ฟัง 1. ผักบุ้งจีน ตั้งใจหยิบไปไว้เป็นข้อแรกเลย ถือเป็นผักที่ราคาไม่แพง หาซื้อก็ง่าย ผักบุ้งจีนนะคะ เด่นในเรื่องของวิตามิน A ลูทีน ซีแซนทีน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยปกป้องดวงตาจากแสงสีฟ้า และรังสี UV 2. ผักโขม เจ้าตัวผักโขมหลายคนไม่รู้จัก นึกถึงผักของป๊อปอาย ผักโขมขึ้นชื่อด้วยสารลูทีน และซีแซนทีนที่ช่วยถนอมดวงตา สายตา และลดความเสื่อมของจอประสาทตาได้ดี ผักโขมยังมีวิตามิน A วิตามิน C วิตามิน E ที่ช่วยบำรุงเซลล์ในดวงตาและลดเสี่ยงการเกิดต้อกระจกได้ดี 3. ข้าวโพด ไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดสีขาว หรือ FC หลายคนเรียกว่าข้าวโพดข้าวเหนียว และข้าวโพดสีเหลืองล้วนมีสารลูทีน และซีแซนทีนที่ดีต่อดวงตา ช่วยกรองแสงสีฟ้าจากหน้าจอ FC ท่านใดนะคะ ที่นั่งทำงานตรงหน้าจอบ่อยๆ แนะนำต้องมีข้าวโพดติดไม้ติดมือ ติดบ้านไว้ทำเป็นข้าวโพดต้ม ทานได้บ่อยเลยค่ะ 4 พริกหยวกเต็มไปด้วยเบต้าแคโรทีน ลูทีน และวิตามินซีสูงมาก มีส่วนช่วยให้ดวงตาชุ่มชื้นนะคะ ชะลอความเสื่อมของดวงตาตามวัยโดยเฉพาะวัย 50 บวก FC ท่านใดที่ชอบใช้สายตาหนักๆ ชอบอ่านหนังสือเป็นประจำ หรือทำงานเกี่ยวกับเอกสารเยอะๆ แนะนำเลยพริกหยวก ติดบ้านไว้ทำกับข้าวได้เลย 5 สุดท้ายนะคะมะเขือเทศสีแดงต้องย้ำว่าสีแดง ถือเป็น1ใน 10 ผักที่ช่วยบำรุงสายตา ที่เต็มไปด้วยไลโคปีน ลูทีนด้วยและซีแซนทีนด้วย ที่ช่วยชะลอความเสื่อมของจอประสาทตา และยังช่วยลดโอกาสเกิดโรคต้อกระจกได้ดี นอกจากนี้ยังนะคะยังมีวิตามินซีวิตามิน A ที่ยังช่วยให้ดวงตาแข็งแรงขึ้นด้วย FC หลายท่านก็มีคำถามว่า ถ้าจะทานผักให้ได้วิตามินเยอะๆ ควรรับประทานสดๆ หรือปรุงสุกดีคำตอบก็คือ สารอาหารบางอย่างนะคะอาจมีการเปลี่ยนแปลงเมื่อต้องผ่านความร้อนอย่างเช่น วิตามินซีที่สลายตัวได้ง่ายเมื่อโดนความร้อนสูง ในขณะที่กลุ่มแคโรทีนอยด์เช่นเบต้าแคโรทีนลูทีนด้วยและซีแซนทีนด้วย มักจะถูกดูดซึมได้ง่ายขึ้น เมื่อผ่านการปรุงเล็กน้อย ดังนั้นการรับประทาน 5 ผักเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดกับดวงตา จึงควรมีความหลากหลายนะคะ ทั้งการรับประทานสดหรือนำไปปรุงสุกแบบไม่ใช้ความร้อนสูงเกินไป แนะนำมานึ่งมาลวกก็จะได้รับสารอาหารครบถ้วน ใครอยากถนอมสายตาให้นานขึ้น ลองเพิ่มผัก 5 อย่างในคลิปนี้ ลงในเมนูประจำวันวัย 40